ก็โอเคก็สวัสดีครับผม silverjoe16 นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำนาเบะปูนะครับผมปูทะเลซะด้วยนะฮะผมจากอนิเมะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมเป็นสูตรผมนะผมอย่าเรียกว่าสูตรผมเลย เรียกว่าผมเดาจากภาพในอนิเมะภาพเนี้ยเป็นสูตรที่ไม่มีในเน็ตนะผมเดาจากภาพในการ์ตูนล้วนๆเลยนะงั้นก็มาเริ่มทำกันเลยครับผมมา
วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับผมก็จะมีน้อนปูนะครับผมที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ในหม้อเลยหม้อนึ่งนี่เป็นไง <laughs> เราจะไม่ทำการน็อกมันหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับผมเราจะนึ่งมันทั้งเป็นเลยนะครับผม เนี่ยมันจ้องตาไปทางผมอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะผมเป็นคนที่กลัวปูมากๆเลยกลัวมากตอนมันตายตอนมันเป็นอาหารของเราในท้องเราเนี่ย มันไม่เท่ากับตอนที่มันมีชีวิตหรอกครับผมตอนมันมีชีวิตเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยสำหรับผมอะ่ะแค่มันขยับผมก็กลัวแล้วครับผมสยองวัตถุดิบของเราก็จะมีนี่นะครับผมซุปสำเร็จรูปนาเบะโชยุนะครับ ต่อมาก็เส้นบุกขาวนะครับและนี่ก็เต้าหู้อ่อนซึ่งที่พูดมานี้คือส่วนผสมทำน้ำซุปนะครับผม แค่นี้แหละ และก็ผักชีนะครับผมใช้ในการตกแต่งนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับผมทำการนึ่งปูนะครับผม อันนี้นะครับแม่ผมเป็นคนยกขึ้นเตาให้นะครับผมไม่กล้ายกเองครับผมกลัวปูมาก อันนี้นะครับผมนึ่งปูจนแดงครับผมนึ่งให้มันแดงนะฮะก็คือนึ่งให้มันสุกนั่นแหละประมาณนั้น สำหรับคนที่นึ่งไม่เป็นนะครับผมดูตามภาพเลยด้วยกันนะ เป็นไงล่ะไอ้ปู เท่ากับพกได้ โอเคนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของน้ำซุปนะครับผม เปิดน้ำใส่หม้อแล้วก็ต้มนะครับผมจากนั้นก็ใส่โชยุนาเบะลงไปนะครับผมอย่าใส่ซองเดียวนะ ใส่เป็นแพ็คเลยมันอร่อยกว่าซองเดียวไม่อร่อยต้องใส่เป็นแพ็คเลยอร่อยกว่าเยอะจากนั้นก็คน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 แล้วก็คนครับ พอได้ที่แล้วนะครับผมก็ใส่เส้นบุกลงไปนะครับผมแบบนี้นะ เอาน้ำออกก่อนนะครับผมเส้นบุกอ่ะ และต่อมานะครับผม เต้าหู้อ่อน ใช้มีดนะครับผมแบ่งเป็นก้อนๆลงหม้อเลยไม่ต้องรอ แล้วก็ตั้งไฟทิ้งไว้แค่นั้นแหละครับผม ประมาณ 5-10 นาที โอเคนะครับผมได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูปูกันก่อนนะครับผมว่ามันสุกแล้วหรือยังนะฮะ โอ้ยนานขนาดนี้น่าจะสุกแล้วล่ะ แม่งเนื้อแดงมาเชียว ไม่สุกก็ตายอันเนี้ย <laughs> ไม่สุกก็ตาย อันนี้นะครับผมเราจะมาทำการ mix and match นะครับผมระหว่างปูกับน้ำซุปนะครับผมลงในกะละมังนะครับผม ในอนิเมะเป็นชามยักษ์แต่ของเราเนี่ยใช้กะละมังนะครับ โอเคนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผม นี่เป็นไง แล้วก็ตกแต่งผักชีลงไปข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะผม
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการชิมเมื่อกี้ชิมซุปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการชิมให้แม่ผมชิมนี่แหละ มาแม่ชิมให้เขาดูหน่อย ผมโชว์นิ้วโป้งนะจะได้ว่าอร่อย เนื้ออร่อยอยู่ฮะใช้เวลากินนานเพราะกลัวปูมากเลย อันนี้แม่ถ่ายให้ นะฮะ โอเคก็อร่อยอยู่นะครับผมเมื่อกี้กินกับน้ำซุปไปอะไรไปเนื้อปูค่อนข้างแน่น อร่อยเนื้อเยอะด้วย โอเคมา
ก็โอเคนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Donate ด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็อย่าลืมกดสมัคร YouTube Membership ด้วยนะครับ ท่านก็ see you again next video แล้วครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกันเย่เฮ่
เอ้ยชิบ มันขยับโอเคปิดไว้ก่อนกูกลัว ทุกคนผมไม่กล้าเปิดผมกลัวเหมือนกันนะ ไอ้กลัว มาแม่เปิดให้หน่อยกลัว ตายแล้วก็ยังกลัว